สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plant versus Zombie Hero นะคะ ใน Challenge Mode อ้าวเดี๋ยวก่อน จบซีซั่นแล้วนี่ โอเค เราไม่ค่อยได้เล่นใน Rank Mode สักเท่าไหร่นะคะ เล่นได้แค่ สามสิบสอง เองอามาเคลมรางวัลกัน ตบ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  ดูซิรางวัลจะได้เป็นอะไร ได้การ์ดมา โอเค ห้าชุดนะคะ ทีนี้นะคะ พอเริ่มซีซั่นใหม่เนี่ย อ้าวเดี๋ยวเวลหนึ่งเหรอ ไม่ใช่ดี ไม่ใช่เวลหนึ่ง สิบปะ เออสิบมาเริ่มกันที่สิบใหม่ค่ะ โอเค เรียบร้อยไป แต่ว่ายังไม่เล่นนะ กลับไปเล่น Challenge Mode ก่อน Challenge Mode วันนี้นะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ เดือน หก สองห้าหกห้า จ้า มาดูกัน เราได้เล่นเป็น Green Shadow นะคะ skill แรกก็คือแช่แข็งซอมบี้หนึ่งครั้งนะคะหนึ่ง turn นะคะ แล้วก็จั่วการ์ด skill ที่สองนะคะ เด้งซอมบี้ขึ้นมือไป skill ที่สามเพิ่ม damage บวกสองแล้วก็เลือดบวกสองให้กับ plant หนึ่งตัวค่ะ skill สุดท้ายนะคะ สร้างห้า damage นะคะ ใส่เลนกลางค่ะ เอาละฝั่งนู้นนะคะ ซอมบี้จะมีการ์ดนี้ทุกคน going viral จะทำให้ซอมบี้ทั้งหมดที่ลงเล่นไปแล้วนะคะ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งนะคะ แล้วก็มีสถานะ frenzy ค่ะ คือสถานะที่ถ้ายิงซอมบี้ตาย เอ้ยไม่ใช่ ถ้าซอมบี้ยิง plant ตาย ซอมบี้จะยิงซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็หลังจากเล่นปุ๊บนะคะ ก็จะจั่วการ์ดหนึ่งใบด้วย อ่ะ อ่ะปะจะได้เจอกับใคร Green Shadow เจอกับ Neptula ค่ะ เริ่มต้นเลือดมาเท่ากันนะคะ ทางนู้น ยี่สิบ ทางเรา ยี่สิบ ใครเลือดหมดก่อนแพ้จ้า โอเค การ์ดดี อ่ะ แค่นี้ก่อน วันนี้นะคะ เรารู้สึกว่าเราจะได้เล่นสาย Magic Beanstalk แน่เลยอะโอเค อ่ะ สู้กันไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยทิ้งไว้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น Start Trick ทีไรนะคะ Trick Turn เนี่ย damage มันจะขึ้นทุกคน เนี่ยพอ Trick Turn อ๋อ ต้องมีซอมบี้อยู่ข้างๆด้วย เออ เนี่ย ต้องมีซอมบี้อยู่ข้างๆด้วย ใน Trick Turn มันถึงจะขึ้น ก็ต้องฆ่ามันไป อุ๊ย ในนี้มีอะไรอ่ะ ไม่รู้ทุกคน เอามาปิดดักไว้ก่อน ปิดดักไว้ก่อน ตัวนี้จั่วการ์ดให้หนึ่งใบด้วยนะ อ้าว ย้ายแผนเฉย อ้าว ไม่เป็นไร ความจริงก็ไม่อยากให้ตัวนี้ตาย เออ ตีโจมตีปึ๊บ โอเค ตัวนี้นะคะ เดาไหม เหมือนกับตัวนี้แหละ ใช้ให้ฉันเดานะ มันต้องเหมือนกับตัวนี้แหละ อ่ะ ฉันวางไว้ตรงนี้ อ่ะ เอาไม่ใช่เว้ยเฮ้ย ฉัน ฉันคำนวณพลาดว่ะ ตัวนี้นะคะ ซอมบี้ตัวนี้นะคะ จะทำให้ plant ของเรานะคะ damage ลบสอง โอ้เสียหาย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  โอเค ซึ่งตัวนี้นะคะ Moon Bean นะคะ เมื่อตัวนี้นะคะสร้าง damage เนี่ย มันจะ shuffle เอ่อ Magic Beanstalk ใน deck ของเรา Magic Beanstalk นี่ถือว่าดีมากนะคะ มี damage สี่เลือดสี่ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเพิ่ม เดี๋ยวเราจะเพิ่ม อ่า ตอนนี้จะยัง เดี๋ยวนะ จะเล่น จะเล่นการ์ดสองอันนี้ โอเค แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน ทุกคน พี่ปุ๊กเข้าใจผิดตอนนี้นะคะ พอดีเล่นซอมบี้บ่อยเกินไปนะคะ ความจริงตอนนี้พี่ปุ๊กควรจะเล่นตั้งแต่ตอนนี้แล้ว แต่ว่าดันไปกดเอ่อผ่านไปก่อน เพราะคิดว่าจะมี trick turn สำหรับซอมบี้ เข้าใจผิดนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่ารอบนี้เลยไม่ได้เล่นเลย โอ้ ไม่ ทางนู้นนะคะ ใช้การ์ด going viral ใช่ปะเพิ่มด้วยทำลาย plant ที่มี damage สองทำไมไม่ทำลายตัวนี้ล่ะ คิดผิดนะ ไม่ทำลายตัวนี้คิดผิดนะ เอาเดี๋ยวดิ เราลืมไปว่า เรานึกว่าด่านต่อไปแล้วทุกคน เข้าใจผิด เข้าใจผิด I'm sorry ทุกคน เฮ้ย ได้ของดี ได้ของดี โอ้โห ไอ้ทางนู้นก็โหดเหมือนกัน ตัวนี้นะคะ Onion Ring เนี่ยจะทำให้ plant ที่อยู่ในมือนะคะ มี damage บวกสี่เลือดบวกสี่ทั้งหมดเลยค่ะทุกคน จัดไป เอาวางไว้สักอันหนึ่งแหละ แล้วดู แล้วดูนะ ดูในมือนะ ดูในมือนะทุกคน นี่ นี่ damage ขึ้นหมดเลยนะคะสี่เลือดสี่เฮ้ย ความจริงแล้วน่าจะเล่นไอ้ตัวนี้นะเนี่ย ไอ้คูบีนะคะ แช่แข็ง แช่แข็ง แช่ freeze เนี่ย อ่ะเด้งมา อ่ะ move ไป move มา ย้ายกันไปย้ายกันมา สนุกไหม โยกไปก็โยกมา โอเค เพิ่มเลือดให้ตัวนี้ด้วย โอ้โห อะไรจะโหดขนาดนี้ เอาล่ะ ด่านต่อไปฉันโหดแล้ว ฉันจะโหด ฉันจะพลิกสถานการณ์ให้ทุกคนได้ดู ทุกคนจะเห็นฉันพลิกสถานการณ์ ลงไปก่อน สอง ฮึบ โอเค ลงไป โอเค อันนี้ยิงไปสองรอบด้วยดีไหม จัดไป อ่ะ เล่นอะไรเปล่า ไม่เล่น การ์ดเต็มมือ การ์ดมีแต่ซอมบี้ ลงเล่นไม่ได้ นี่ค่ะ ยิงซ้ำนะคะ พื้นอันนี้คือทำให้ยิงซ้ำนะคะ ตาย โอเค สู้ๆทุกคน สู้ๆ เด้งขึ้นมือไหม ยัง ยังไม่เด้ง อันนี้ เดี๋ยวเด้ง เดี๋ยวมันกลับมาใช้การ์ดนี้ ไม่เอา เอาล่ะ จะได้ใช้การ์ด Moon Bean แหละ อ่ะ ทางนู้นเล่นอะไร ถ้าลง Gravestone มาฉันนี่นะ ฉันลงคูบีเลยนะ อ่า เสร็จฉันแล้ว เสร็จฉันแล้ว ฉันลงคูบีนก็คือแช่แข็งนะ แช่ freeze เลยนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลงนี่ก่อน เดี๋ยวมันต้องย้ายตรงนี้แน่ๆเลยอะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะจะโหดมากเมื่อเราเล่น bean นะคะ ตัวนี้จะสร้างสองสอง damage ให้กับซอมบี้ จากนั้นเราก็จะเล่นตัว เล่นตัวนี้ โอเค ปั๊บ อ่า ติด meter block แล้วก็จะเล่น Moonbeam ค่ะ ปึ๊บ โอเค แข็งหมดอะ แข็งหมดอะ ทำอะไรไม่ได้หรอก โอเค ย้าย จะย้ายอะไร จะย้ายอะไร พูดมาเลย จะย้ายอะไร อ๋อ ย้ายมาไว้เลนนี้ ก็แล้วแต่นะ ก็แล้วแต่ อันนี้ยิงสองรอบค่ะ ยิงเข้าสี่ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ติด meter block รอบหน้าตายนะ รอบหน้าตายนะ บอกก่อนเลยนะ รอบหน้าเราชนะนะ เราสามารถพลิกเกมมาได้นะ <laughs> เสร็จ เสร็จฉัน เสร็จฉัน อ่ะ มาอย่างนี้ใช่ป่ะ คิดจะโหดอย่างนี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวขอ ขอคิดก่อน ขอคิดก่อน เอาตัวนี้ไว้ตรงนี้ก่อน โอเค อันนี้สร้างสอง damage ให้กับฝั่งนู้น ป้าม เอาตัวนี้ไว้ตัวนี้ สร้างสอง damage ให้กับตัวนู้น ป้าม ตัวนี้ก็ damage ขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เด้งเด้งเด้ง เออ เด้งขึ้นไป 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 ปึ๊บ โอ้โห สุดยอด เด้งดีมาก ดี อันนี้ไว้ เฮ้ย แต่ว่าอันนี้เราเลือดห้าเหรอ แช่แข็งนี้ดีกว่า เพื่อความป้องกัน ป้องกันไว้ก่อน โอเค มา จะแก้เกมยังไง เอาไม่เล่นอะไรเลยเหรอ ไม่คิดจะเล่นอะไรเลยเหรอ เรียบร้อยค่ะ ชนะแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชม เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย รับรางวัล